กันใหม่ แต่อันใดที่มันเป็นบุญเป็นกุศลที่พวกเราได้สร้างด้วยกันไม่ว่าจะ ทางไหนทางกายวาจาใจ อันใดที่มันเป็นบุญเป็นกุศลที่พวกเราได้ร่วมกันสร้างไว้ดีและทุกประการขอน้อมอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรของ พวกเราทุกทุกคน นะ ไม่ว่าภพไหนภูมิไหนชั้นไหนภาคไหนอดีตปัจจุบันอนาคต ขอให้มีส่วนในกุศลของพวกเราที่ได้ร่วมกันมาทุกภพทุกชาติ โดยทั่วกันไปจนตลอดกาลสาธุสาธุสาธุนะ เดี๋ยวห้านาทีสุดท้ายสาวดอยขอไปเอาสเต็ปอื่น ไม่ใช่อะไรหรอกสาวดอยจะลองดูวันนี้จะบันทึกบันทึกไฮไลท์นะ เพราะว่าสาวดอยได้ลงไว้บันทึกไฮไลท์ห้านาทีสุดท้ายจะให้เป็นคลิป แล้วสาวดอยก็จะ อันนี้เพื่อนๆไปได้เลยนะคะ ไม่มีอะไรละไม่มีไม่เป็นไร อันนี้สาวดอยขอ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค นี่นะคะ เดี๋ยว วันนี้มาชมต้นว่าน เดี๋ยวนะ นี่ งาช้างพระเอกตัวใหม่เพิ่งมา ทีแรกว่าจะเอาลงดินก็เลยเอาลงกระถางก่อน ไม่กล้าเอาลงดิน เพราะว่าถ้ากระถางนี้เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันจะหันหัวแหลมๆของมันไปทางไหน ตอนนี้ปลูกไว้ก็หันออกไปทางถนนตรงนี้วางตรงสามแพร่งนี้พอดี <laughs> วางตรงสามแพร่งพอดี นี่กวักมรกตสองใบลองเอามาชำไว้ นั่งฟังไปด้วยทำงานไปด้วยนะสาวดอยขอบคุณนะคะคุณลุงวัฒนธรรมหนูจะลงละเดี๋ยวนี้ ขอเก็บไฮไลท์ท้ายคลิปไว้ เดี๋ยวหนูจะบันทึกไฮไลท์นะนี่ พามาดูซะเลย เห็นไหม นี่นะจ๊ะวานามานะคะ นี่นกคุ้มนกคุ้มใบกลม นกคุ้มตัวเมีย หญ้าอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จัก แต่สวยดีก็เอามาปลูกไว้เนาะ ต้นหลิว ว่านอะไรใครรู้จักชื่อก็เรียกผมไม่ได้ทักคนนะครับ ตามสบายค่ะลุงคนนี้หนูขอเก็บคลิปไฮไลท์นะคะ ขอดเงินขอดทองนี่มาแล้ว นี่อันนี้ก็นกคุ้ม เดี๋ยว จะพา ไป ไปดู อู่มะขาม อู่มะขามกันไปดูลำห้วยน้ำใสของลำห้วยกัน ไม่หรอกสาวดอยจะเอาไฮไลท์ท้ายคลิปนี้ให้เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่ง นะ นั่นมาแล้วค่ะ ลิง เจ้าลิงน้อยทั้งหลาย อยู่ในห้วยเรียบร้อย ป่ะ เดี๋ยวเราไปแอบดูลิง นั่น โอ้โห อยู่ไกลด้วยนะ ไม่อยากไปอ่ะ นี่ เห็นไหมคะ ต้นมะขาม แล้วดูซิผลจากน้ำ น้ำเซาะวันนั้นอะเป็นยังไง โอ้โห นู่น ได้ยินไหมเสียง เสียงไกลมาก <laughs> โอ้ย โอ้ มันจะมืดมืดสักหน่อยนะคะ นี่ เห็นไหม น้ำ น้ำ น้ำก็ยังขุ่นอยู่ แต่มันก็ใสละ นั่นน่ะ เห็นทรายเลย เห็นทรายเลย อ่ะ นั่นน่ะ มันต้องไปถ่ายใกล้ๆนู้นน่ะ ตอนเย็นๆค่ำๆนู้นแหละที่เด็กเขาเขาจะลงมาเล่นกันอยู่แถวนี้ โอ้ ภาพมันจะมืดๆนะ มันจะมานะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณวลิศ ขอบคุณนะคะ อันนี้สาวดอยมาเก็บไฮไลท์ท้ายคลิปค่ะ เดี๋ยวจะบันทึกเป็นไฮไลท์คลิปอันนี้ มันจะได้ให้แยก พี่กัสมาขอบคุณนะคะ ปลูกต้นมะขามนะคะ เห็นไหมราก เห็นรากโผล่เลยวันนี้ ขอบคุณทุกทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้สาวดอย อันนี้สาวดอยขอเก็บภาพไฮไลท์ท้ายคลิปนะคะ โอ้ ก็นี่เลยค่ะ ก็พามาชมลำห้วย อันนี้ต้นมะขาม ต้นมะขามร้อยกว่าปี มันก็จะจะแบบ <laughs> ภาพมันจะมืดๆหน่อยนะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ อ่ะ เดี๋ยวลงแค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวขอบันทึกไฮไลท์ก่อน แบตก็จะหมดแล้วด้วย เดี๋ยวลงรัศดาต้องชาร์จแบต สำหรับคลิปนี้ ขอจบแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ